เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่ อลหม่านจานใหม่
เด็ด สนับสนุนโดยตู้เย็น Bespoke เอ ไอ จากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ วิกซอโก
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมที่รักเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่เด็ดเด็ดค่ะ
อลหม่านจานใหม่เด็ดเด็ดค่ะ
คุณดิฉันไม่อยากจะคุย
ค่ะ
วันนี้ดิฉันปลื้มปริ่มหนึ่งน้องรักกลับมา
ค่ะ
สองแล้วก็ พาคนที่ไม่คิดไม่ฝัน
มาที่นี่นะ
นึกมาที่นี่เรานึกว่าอ่ะสมมุติว่าอาติกาเราพูดไปเลยว่าชื่ออะไรอ่ะพี่เอิร์ธสันก็รู้จักกันมานานแสนนานแล้วก็ทำพิธีกรมาด้วยกันรายการเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอพี่เอิร์ธมาออกรายการหน่อยสินึกว่าเอาลิลลานีมาหรือน้องเนทมาอะไรมาไม่ใช่คุณ
ค่ะ สำคัญกว่านั้นนะ
เอาเจ้าแม่มา
จะแม่ไอ้หยังเจาะ
เจ้าแม่อาหาร
แต่ว่าวันนี้เราสองคนก็ลาปาก
แน่นอน <laughs>
แต่ก่อนจะไปเจอเซอร์ไพรส์ของพี่ไก่นะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะคะ
ค่ะเอาเลยค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ ตู้เย็น เอ ไอ จากซัมซุงค่ะ ผลิตภัณฑ์เซนโซไดน์มัลติแคร์ค่ะ และวิกซอลโกค่ะเฉลยค่ะแม่
คุณดิฉัน ไม่เฉลยไม่ได้ต้องให้เดินเข้ามาแล้วคุณจะตกใจขอต้อนรับพี่เอิร์ธค่ะพี่เอิร์ธสัน
ได้เลยเนี่ย และ
และและและแขกสำคัญของเราค่ะ
แขกของเขาค่ะ
เป็นแขกที่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ไม่คิดไม่ฝันเลย
ับสวัสดี
ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ พี่เอิร์ธแนะนำเลย
มาดามตวงคร
แน่นอนเลยเห็นไหม
ับ
นี่คือมาดามตวง โอ้ my god
<laughs> เชิญครับพี่ต้นจากข้างในเลยครับ
มีผัดไทย
เชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับสวัสดีอย่างเป็นทางการ
เดี๋ยวก่อนนะ
วาย
มาดามตวงมาเยือนรายการอย่างนี้ดิฉันโหอยากล้างท้องก่อนเลย
อ่ะไม่ไหนๆมาแล้วครับมาหาพี่ที่รักสองคนก็มีขนมมาฝากด้วย
ค่ะ
อะไรเนี่ยเหมือนโอมากาเสะเนาะ
เออ ว้า
ชั้นชั้นขนมหวานครับขนมร้านตัวเอง
ย เอาเล่าเลยอะไรยังไง
แต่ทำมาทำทำมาทำมาเกือบยี่สิบปีแล้วเวลามาหาพี่ไก่ก็เอามาฝากวันนี้ก็เลยเอามาฝาก
เอามาฝาก
ชิ้นเล็กพอดีคำเหมือนเขากินโอมากาเสะคำน้อยๆกันนะนะคะ ยังไงคะคอนเซปต์นี้
เป็นขนมไทยใส่ไอเดียขนมหวานพอดีครับครับ
ค่ะ
อ่า
อ่ามาเบอรี่
นี่นะคะ
โฆษณาตั้งนานกินได้ยังอ่ะ
<laughs> แล้วร้านพี่เอิร์ธอยู่ที่ไหนสั่งยังไงอะไรที่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงวัดไตรมิตรครับเกรงใจจังเลยครับ
วัดไตรมิตรนะคุณ
add ไลน์เลยนะครับชั้นขนมครับ
ฉันขนมเลยได้เลยค่ะ
แล้วคุณมาดามตวงล่ะคะ
ค่ะ
นอกจากจะช่ำชองเรื่องอาหารแล้วยังไงถึงมาเป็นเพื่อนสนิทกันคะ
อุ้ยเพื่อนเลย
เพื่อนสนิท
เริ่มต้นจากไปรู้จักเพราะว่าไปเรียนคอร์สเกี่ยวกับแบบมินิบริหารอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ อ่าฮะ
อืม
ก็เลยได้รู้จักเอาข้อจริงคือณตอนแรกอ่ะไม่ค่อยกล้าไปคุยด้วยเพราะว่าแบบ พี่ตวงเขาจะแบบดุดุแล้วก็จะ
เนาะ
ฉันน่ะฉันน่ะคิดว่าเธอหยิ่งมากเลยอะอะไรเนี่ยคนอะไรไม่เห็นจะคุยกับฉันเลย
ดูแบบ เออคนนี้เขาจะดูแบบระดับเขาอะ
อืม
เกรงขามนะ
ใช่
และทุกคนต้องเรียกว่าอะไรไม่เรียกพี่ตวงไม่เรียกคุณตวงต้องเรียก
ป้า
มาดามตวงเอ
มาดามตวง
และการจะเป็นเลเวลมาดามนี่มันต้องแบบ
อยากนะ
เนอะ
ต้องผ่านอะไรมานะ
โอ้โหพูด
คนจะยอมรับคำนี้ไม่ได้ง่ายๆนะคุณ
ใช่
ทำไมถึงได้สมญานามอย่างนี้ว่ามาดามตวง
มาดามตวงอืม
เอาจริงๆมาดามตวงเนี่ยไม่ใช่มีผัวฝรั่งนะ มันมาจากเขียน cookbook เล่มแรกค่ะ
อ่า
สมัยก่อนเนี่ยมันจะต้องมีเหมือนกับแบบนามปากกาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เลยแบบเวลามีแขกมากินข้าวที่บ้านเป็นพวกฝรั่ง
จ้ะ
จะบอกว่าชื่ออุบลรัตน์เงี้ยเขาก็เรียกไม่ถูก
มันยาว
มันยาก
เขาก็เรียกมาดามนี้มาดามแล้วก็บวกด้วยชื่อเล่นชื่อตวง
อ่า อืม
มันก็เลยเป็นมาดามตวงอ่ะงั้นเขียนเล่มแรกก็เลย นามปากกาว่ามาดามตวงไปเลย
เขาเป็นกูรูจริงๆเพราะว่าเขาอ่ะกูรูว่าของไทยมีของดีอะไร
อ่า อืม
แล้วก็เลือก select แล้วก็ส่งออก
อืม
ก็มีตั้งแต่ข้าวทูน่าสับปะรดกระป๋องพวกผลไม้กระป๋อง ตอนตอนนี้เนี่ยเราก็พัฒนากลายเป็นพวก value added มีอยู่อยู่ในกล่องมีเส้นมีซอส
พร้อมกิน
ใส่น้ำได้เลย
แบบไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะแบบที่สามารถจะผสมคลุกๆแล้วก็เข้าไมโครเวฟแล้วก็เอามากินเลย
อ่า ว้าว
อ่า
แบบนั้นเนี่ยฝรั่งเขากินเขาเรียก lunch box
อ่า
ค่ะก็จะมีเป็นแบบซอสแกงเขียวหวานเป็นสารพัดซอสเงี้ยค่ะอันนั้นก็คือสิ่งที่พัฒนากับบริษัทของ
อ่า อืม
ที จี เอ ที่ทำมา สามสิบแปด ปี
อุ้ยมีคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองนะคะ
ใช
นะไม่มีใครรู้นะเนี่ย
่
ไม่
แต่วัน
อืม
ไม่เคยบอก
นี้
ไม่
พี่
ทั้งสองท่าน
เคยบอก
ครับ
จะได้ทำประโยชน์กับเราสองคน
เรารอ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 ลาปาก
เมนูที่เตรียมมาในวันนี้เตรียมอะไรมาคะ
อืม
กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
นี
นี่แล้ว
ซึ่ง
่
สั่งอะไรรู้ป่ะที่รายการไม่ต้องเตรียมของนะคะ <laughs> เดี๋ยวพี่ตวงเอามาเองค่ะแล้วขนมาหมดเลยค่ะ
อ่า
ก็คือ
แม้กระทั่งเตาก็เอามาเอง
หม้อก็เอามาค่ะ
หม้อก็เอามามาหมด
แปล
เห็นไหม
เลยคุณ
ว่าวันนี้มาดามตวงของแท้ออริจิเลย
ใช่
แน่นอน
กุ้งอบวุ้นเส้นปกติเราเคยไปกินร้านหรูๆร้านเหลาภัตตาคารซึ่งดู
อ่า
ดูมันทำยาก
มันทำยากไหม
อืม
แต่วันนี้เดี๋ยวทำให้ดูแค่ภายในเจ็ดนาทีจะเนรมิตออกมาให้ชิมได้เลยแล้วลอง
ว้าย
รสชาติดูว่าเป็นยังไง
ว้ายไปเลยค่ะ
ไป เจ็ดนาทีจ้า
วันนี้บอกเลยล่ะลาปากพิธีกรล่ะที่มาดามตวงเราจะมาโชว์ฝีมือทำกุ้งอบวุ้นเส้นรสชาติแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงอ้าวเบรกหน้ามาดูกันดีกว่าว่าจะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรกันบ้าง เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม เป๊ปซี่
นี่นะคะช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่มาดามตวงเนี่ยจะเอ่อ
แสดงอภินิหาร
อภินิหาร
แปลงร่าง
ทำกับข้าว
แปลงร่าง
ในช่วงที่สองค่ะ ช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมค่ะ แล้วก็เป๊ปซี่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะ เมื่อกี้คุยบอกว่าเจ็ดนาทีอ่ะพี่ผาด
ใช่
ต้องดูต้องพิสูจน์
เอายัง
เอายัง
เอาเลยค่ะ
เอายัง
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 เหมือนวิ่งแข่งเลยนะคะเนี่ย
วันนี้เนี่ย
ค่ะ
เมนูกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ
ค่ะ
อือหือ
อันนี้เดี๋ยวจะเอาโยนลง
มีอะไรบ้างครับ
หม้อไปก่อนพี่ไก่ขากุ้ง
กุ้งเดี๋ยวไก่เปิดหยิบกุ้งก่อนค่ะ
ค่ะ
ในระหว่างที่พี่ไก่หยิบกุ้งนะคะ น้ำพริกเผาไทยนะคะ ตราแม่ประนอมสูตรผสมต้มยำนะคะ สูตรนี้เนี่ยนะคะ
อืม
เหมาะสำหรับการปรุงรสต้มยำที่เข้มข้นค่ะมาดามขาแล้วก็
รสชาติดีมาก
ดีมากแล้วก็ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพดีค่ะ
วันนี้เมนูกุ้งอบวุ้นเส้นสูตรมาดามตวงแล้วก็มีวัตถุดิบดังนี้นะครับนั้นเอ้าถ้าพร้อมแล้วก็ลงมือทำได้เลยครับผม
ค่ะ
นี่นะครับกุ้งครับ
กุ้งค่ะกุ้งลายเสือนะคะ
ไม่ใช่พี่ไก่กุ้งคุรุมะเอบิ
ใช่ค่ะ
คุรุมะเอบิ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่คุรุมะเอบิมันเป็นกุ้งสายพันธุ์ที่ญี่ปุ่นก็มี
ใช่
มาจากญี่ปุ่นแต่ไม่ใช่
ที่มัน มัน
คุรุมะ
นะคะ
เรียกว่ากุ้งม้าลายหางฟ้า
เอบิ
ไม่เคยได้ยิน
ดิฉันก็เพิ่งได้ยินวันนี้เองค่ะครูอะไรนะภาษา
กุ้ง
คุรุมะ
อังกฤษ
คุรุมะเอบิกุ้งคุรุมะเอบิเนี่ยเขามีชื่อเรื่องของความเด้ง
คุรุมะ
อือหือ
เนื้อเด้งหวานกรอบค่ะ
งั้นขอโทษนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตกินดิบเลย
เฮ้ยไม่ได้
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะ คนค่ะคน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 เดี๋ยวเราจะเอาพวกเครื่องต่างๆเนี้ยลงไปผัดนะคะ
โอ้ ค่ะค่ะ
ค่ะ
เอาเป็น
อันข้างล่างจะมีมันหมูแข็งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอานี้ลงไปผัดก่อน
อ๋อมันหมู
อืม
นี่ไปผัดก่อน
ต้องใช้มันหมูนะใช้น้ำมันไม่ได้ใช่ไหมคะ
ชื่อจริงๆแล้วเนี่ยมันหมูส่วนพวกเนี้ยเขาจะอยู่ข้างล่างเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยววุ้นเส้นมันจะไปติดเยอะเกินไปทีนี้ในระหว่างที่เอิร์ธผัดไปเดี๋ยวเปิดไฟก่อน
อ๋อ
อันนี้ใส่ไปเลยนะคะต้นหอม
ใส่ทั้งต้นเลยนะคะ
ใส่ลงไปเลย
ล้างอย่างสะอาดแล้วตัดหัวตัดหางเล็กน้อย
ค่ะ หัวใจของกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยค่ะคือน้ำมันหอย
อืม
น้ำมันหอยอันเนี้ยวันนี้ขออนุญาตใช้น้ำมันหอยมาดามตวงนะคะ
ค่ะ
หอยหอยมาดามตวง
หอยมาตรงหอยหอม
หอยหอยหอมค่ะ
หอยหอม
หอยหอมค่ะ
ไม่อันนี้เป็นน้ำมันหอยพี่ตวงจริงๆนะ
ทำ
ทำมี
ใช่ไหม
ขายไหม
จำหน่าย
แม่เล่าให้
ทำ
ไหม
ฟังสิ
ขายทำตอนนี้มีวางขายตามห้างสรรพสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำอันนี้ก็เป็นซีอิ๊วขาวมาดามตวง
ซุปเปอร์มาร์เก็ตทุก
ว้ายทำทุกอย่างในโลกนี้เลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น ซอสปรุงรสมาดามตวง
ซอสปรุงรส
มาดามตวงอีก
มาดับตัวอีก
ค่ะใส่เข้าไปค่ะ
ก็เนี่ย
ไม่มีผงชูรสนะ
ก็เนี่ยมาดามยืนตวงอยู่เนี่ย
ค่ะ
เออจริงเนอะ
<laughs> ต้องตวงถึงอร่อยค่ะอันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วดำอันนี้
ซีอิ๊วดำใส่เพื่อให้มันเป็นสี
เพื่อให้มันเป็นสี
เพื่อความให้มีความสวยนิดนึง
ค่ะแล้วก็จะมีพริกไทย
อืมพริกไทยดำ
ค่ะ
แล้วก็เป็นชวงเจียกุ้งอบวุ้นเส้นขาดไม่ได้ก็คือช
แปลกดีอะ
ช่วงเจีย
วงเจีย
เออแต่เราไม่รู้ว่าเขาใส่นะร้านอื่นจะ
ใส่ไป
ชวงเจีย
ใส่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะอันนี้
น้ำมันงา
น้ำมันงาอ๋อ
และนี้น้ำมันพืช
อืม อ่า
อ่า
โอ้โหหลายอย่างอยู่นะพี่ไก่
โอเคเอิร์ธผัดเสร็จหรือยัง
เยอะนะ
เสร็จแล้วครับ
เราก็จะเอานี้ เทลงไปอุ้ยชึบ
โอ้หอมแค่นี้ก็หอมแล้ว
นี่เห็นตะกี้พี่พี่ไก่บอกว่าต้นหอมพอใส่ไปทั้งต้นอ่ะพอมันเจอความร้อนมันยุบไปแล้ว
นี่ค่ะ
เออมันหดไปแล้ว อ๋อแล้วก็คลุก
ให้มันก่อน
คลุกแบบนี้
ให้มันดูดน้ำสักหน่อยนึงก่อน
ค่ะทีนี้เอิร์ธเปิดหม้อ
หมูหม้อใหญ่
เราก็จะเทลงไปเลย
พร้อมน้ำทั้งหมด
ว้าย อุ้ยแล้วที่เหลือใส่อีกไหม
เดี๋ยวเทค่ะ
แล้วก็จะเติมส่วนที่ผสมลงไป ตามความต้องการ
โอเคค่ะเอิร์ธ
ใช่ไหมครับ ปิดฝาก่อน
ปิดฝาไปก่อนเพราะว่า
ให้มันระอุหน่อยๆ
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เราว่าเราจะถามอะไรนะ
เราใส่อันนี้ก็ได้ค่ะ
อาหารที่
เปิด
ไม่ร้อน
ที่มาดามตวงชอบที่สุดที่เป็นอาหารป่าของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
คืออะไรคะ
จริงๆไม่ชอบทานเผ็ด
ไม่ชอบทานเผ็ด
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็กินง่ายๆพี่พี่ไก่
วันหลังขออนุญาตไปเยี่ยมชมที่บ้านด้วยได้ไหมคะ
พี่พี่ไก่ต้องไปนะนัดคิวเลย
นี่เขากะพอดีเป๊ะและมันแบบมันคลุมได้พอดีเลย
นะคะโอ้
พอดี
เออ เรากินอะไร
ได้ยังคะมาดามควันลอยละควันลอยละค่ะ
ถ้ามันมีควันลอยก็น่าจะใกล้ได้อีกแป๊บหนึ่ง
เกือบ
อุ้ยส้มแล้วค่ะ
น้ำน้ำมันยังไม่
น้ำยังไม่ค่อยแห้ง
รืดเข้าไป
เราไม่เคยกินกุ้งอบวุ้นเส้นหอมขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
เหลาเหลา
มันหอมอะไรนะเมื่อกี้
ชวงเจีย
น่ะ
อันนี้นะตำรานี้ต้องจดไว้เลยนะคะ
ใส่อะไรอีกล่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยอีกสักแป๊บนึงเนี่ยน้ำเขาก็จะงวดลงไปวุ้นเส้นก็จะอืดขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
เราเหลือท็อปปิ้งด้วยผักชีเล็กน้อยค่ะใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วกัน
ว่าแล้ว
อ่า
โอ้โหนะคะ
เดี๋ยวเราไปชิมกันเนาะ
เอาละค่ะเรามีของมอบนิดนึง
ผลิตภัณฑ์กระเช้านะคะของแม่ประนอมมอบให้เลยจ้า
ค่ะ
ตำนานอร่อยนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครั
คู่ครัวไทย
ขอบคุณครับ
เอาไว้ติดครัวค่ะ
บ
ค่ะอยู่ในครัวทำอะไรก็อร่อย
วันนี้เป็นวันพิเศษค่ะ
โอ้โห
เอายัง
เอาเลยเอาเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
ขออนุญาต
ได้จะมอง อ่าแม่ไก่รับโอ้ยมันนี่มันก็ดูดน้ำแล้วนะ
ว้ายตรงนั้นเลยที่ไก่ชอบคุณวุ้นเส้น
เดี๋ยวนะคะขอคนก่อนนะพี่ไก่
ค่ะ
ขอคนก่อน
ขอคน
ขอคน
ให้คนก่อนเงี้ยเหรอครับ
กลิ่นหอมมาก
อันนี้ให้พี่ผัดก่อน
อืม
นี
ขอบพระคุณค่ะ
อ่ะ ตัวใหญ่
่
ค่ะพี่
ว้าย
มาก
ผัดค่ะ
ตัวใหญ่จริงๆ
แล้วก็วุ้นเส้น
ขอขอกินตามันนะ
อ้าว ธรรมดาพี่กินแต่เปลือกไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
ขอบคุณครับ
แรงอ่ะแรงอ่ะ
ว้ายพี่ผัดกุ้งอะเนื้อมันน่ะ
yes พี่แข็งไหมแข็งไหมไม่แข็งเนาะ
มันดึงดึงดึงเลยอะ
ว้ายดีพี่ผัดกำลังปอกอยู่ค่ะคุณไก่
ว้าย
นี่นี่ปอกเสร็จแล้ว พอมันมีความสดนะมันแบบใช้แค่ช้อนส้อมอ่ะไม่ต้องใช้มือเลอะก็ได้
ใช่ หวานมากอยากให้ได้กินด้วยกัน
พี่ไก่
นี่ไง
มันกรุบกรุบมันหนุบหนุบ
อร่อยมาก
เส้นเค็มไปไหมเนี่ย
แล้วมันจะมีความเผ็ดปลาแรมปลาแรมนิดนึงจากพริกไทย
อืม
อืม
ดีเนาะ
อร่อยมาก
เหลาไหนเนี่ยอร่อย
อร่อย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 
อร่อยอร่อยอร่อยค่ะ
พี่เอิร์ธค่ะพี่เอิร์ธ
ครับ
ฝากอะไรกับแฟนๆได้หมดทุกอย่างเลย ติดตามได้ยังไงของพี่เอิร์ธ
ก็ถ้าเป็นในออนไลน์ทั้งหมดเลยครับเอิร์ธสันติธิลอง
ออนไลน์
search ได้เลยนะครับแล้วก็อีวงอีเวนต์ก็ยังรับเป็นปกติแล้วก็ฝากร้านร้านชั้นขนมหวานด้วย
ได้ค่ะ ค่ะ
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 ครับผม
แล้วก็พี่ตวงอะคะ
ก็จริงๆเนี่ยมาดามตวงก็ทำ สูตรต่างๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ในโซเชียลมีเดียนะคะมาดามตวงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ขายวางตามท้องตลาดอยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ
ชั้นนำนะคะทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากให้ส่งถึงบ้านเนี่ยก็สามารถจะสั่งออนไลน์ได้
อืม
ก็เข้าไปดูที่แอดมาดามตวงค่ะ
โอ้ง่ายเลยนะแอดมาดามตวงวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ง่ายเลยค่ะ ขอบคุณ
มาดามตวง
ขอบพระคุณ
จริงๆ
ยินดี
นะคร
และพี่เอิ
ค่
ค่ะ
ร์ธมากๆ
ับ
ะ
นะคะที่มา
ขอบพระคุณครับ
แหมพาของดีมาเลยนะ
รายการ
เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืดสองเท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงในทิพยประกันภัย
สวัสดีค่ะ วันนี้ไก่ไก่วรายุฑมีอะไรมาแนะนำกับแฟนๆรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดนะคะ คือไก่วราปริศนาฮาร์ทเซรั่มค่ะ เนื้อเซรั่มบางเบาซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ ทาก่อนแต่งหน้า มีส่วนช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและดูเรียบเนียนเครื่องสำอางเกลี่ยง่าย ดูติดผิวอย่างเป็นธรรมชาติไม่แห้งและไม่เป็นขุยค่ะมีส่วนช่วยลดเลือนริ้วรอยให้แลดูจางลงค่ะ ใบหน้าดูกระจ่างใส ข้อสำคัญมีสารสกัดสี่อย่าง หนึ่ง เมลาซิโลมีส่วนช่วยเรื่องหน้าแลดูกระจ่างใสไฮยาลูโรนิกเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวสารสกัดจากใบชาเขียวมีส่วนบำรุงผิวให้แลดูสุขภาพดีเจเดมิสมีส่วนช่วยลดเลือนริ้วรอยให้แลดูจางลงค่ะ อยู่ในไก่วราเซรั่มตัวนี้แล้วค่ะ ค่ะวันนี้ไก่ก็มีโปรเด็ดเด็ดโปรดีๆมาให้กับแฟนรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ โปรพิเศษสุดส่งท้ายปีเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นจากราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทตั้งแต่วันนี้ จนถึงสิ้นปี วันนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้จนถึงสิ้นปีค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับเซรั่มหนึ่งขวดพร้อม box set หนึ่งเซตหนึ่งกล่องประกอบด้วยอะไรรู้ไหมคะ หนึ่ง ลีฟกอสเจลล้างหน้าหนึ่งชิ้น ช่องทางการสั่งซื้อเหรอคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอง หรือ add ไลน์ไก่วราค่ะส่งฟรีและสามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกกรณีเมื่อคุณสั่งซื้อค่ะโปรพิเศษสุดส่งท้ายปีเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นจากราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทตั้งแต่วันนี้ จนถึงสิ้นปี วันนี้เดี๋ยวนี้ ตอนนี้จนถึงสิ้นปีค่ะ ช่องการทางสั่งซื้อเหรอคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอง หรือ add ไลน์มี add ด้วยนะคะ ไก่วรา ส่งฟรีและสามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกกรณีเมื่อคุณสั่งซื้อไก่วราเซรั่มค่ะ
พี่ไก่ หนูแทบจะทำรายการไม่ไหวเลยอะพี่ไก่
นี่ ลาบป่า
มากๆอะค่ะ
ขอบอกนะคะท่านผู้ชมขาของแท้ของจริงมาอยู่กับเราวันนี้
อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มเอมนะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราได้เจอว่าเฮ้ยเฮ้ยเรารู้จักเขาอย่างเดียวแต่ไม่เคยกินฝีมือเขาอะ
ใช่ เราก็ดีใจนะคะที่ได้นำของดีๆแบบนี้มาสู่สายตาคุณผู้ชมด้วยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สามมีการสนับสนุนด้วยนะ
ใช่ โดยอะไรคะ
สนับสนุนโดย Lively ค่ะ ทิพยประกันภัยค่ะ
ในช่วงแต่งตัวมากินค่ะ
วันนี้คุณแต่งตัวเป็นอะไร
เหรอแต่งตัวเป็นอะไรเหรออยากรู้ใช่ไหม
อยากค่ะ
ต้องคอยติดตามค่ะ
เดี๋ยวสิ
ไม่บอกค่ะ
อ้าว พี่ไก่เนี่ยชอบทำตัวลึกลับซับซ้อนค่ะ
เอ๊ะ นี่นี่อีสานละแน่เห็นมาวินของฉันไหมว่าอยู่ไหน
ก็ลองเดินดูดูสิคะทางนู้นน่ะเขายืนอยู่หน้าร้านนั่นไง
ขวามือค่ะ ขวามือ
อ้าวนี่ฉันก็อยู่หน้าร้าน
ขวามือ สวัสดีค่ะ
นี้มาถึงก่อนก็ไม่บอก
ก็ร้านมันขึ้นชื่อว่าแบบอร่อยขนาดนี้หนูก็ต้องแบบมาดูก่อน มาดูสถานที่ก่อนในช่วง
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะคะ
อัญชันคาเฟ่ค่ะในช่วงแต่งตัวมากินวันนี้นะครับบอกเลยว่าพี่ไก่จะต้องชอบมาก
ค่ะ ทำไม
เพราะว่าเขามีเมนูเด็ดค่ะนั่นก็คือยำอัญชันทอด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกิฟต์ครับขอถามก่อนเลยว่า
คุณกิฟต์ค่ะโอ้ อ่า
ทำไมถึงชื่ออัญชัน
ก็เดิมอยากทำอาหารไทยมากๆอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คิดถึงชื่ออะไรที่มันจะบอกถึงความเป็นไทยได้
ค่ะ
ค่ะ
ก็นึกถึงดอกไม้อัญชันเนี่ย มันเป็นดอกไม้ไทยที่เอามาทำอาหารได้คิดว่าตรงนี้แหละมันเป็นจุดเด่นให้ร้านได้ค่ะ
อือฮึ อ๋อ
อืม ร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะโอ้
ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ร้านอยู่ริมถนนวิภาวดีนะคะระหว่าง
ค่ะ
ค่ะ
ซอย สิบแปด กับซอย สิบหก ค่ะ
ค่ะ
โอ้มาง่ายเลย
ค่ะ
อืม
มาง่ายเลย
เปิดปิดกี่โมงครับคุณกิฟต์
เปิด สิบเอ็ด โมงค่ะ ปิด สี่ทุ่ม
ทุกวัน
อืม
ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
ว้าว
ที่จอดรถก็มี
ที่จอดรถ
กว้าง
กว้าง
มี
ขวางเลยค่ะ
ขวาง
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยพูดแล้วก็อยากเห็นอาหารร้านนี้พี่ไก่อัญชันคาเฟ่มาเลยเต็มๆเลยพี่ไก่สิ่งที่เห็นอันดับแรกเลยกับเมนูต่างๆคือสีของอาหารที่สวยแล้วมีดอกอัญชันทุกจาน
มาเลยค่ะมาเลย คือ และ ใช่ไม่ลงน้ำเงินเนี่ยมันสีสวยอยู่แล้วละคุณ
อ่าเกือบจะทุกจาน ใช่ค่ะ
แต่ความมหัศจรรย์เนี่ยสิเอามาทอด
อืม
แล้วก็ยำ
ค่ะ
เป็นยำลองชิม
ขอทาน
ทาน
เปล่าๆโดยไม่
เปล่าเปล่า
เดี่ยวๆ
ใส่นั่น
เปล่า อ๋อเพราะพี่ไก่อยากรู้เนาะว่าเวลามันจะกรอบมันจะมีรสชาติยังไงบ้าง
กรอบ กรอบแล้วข้างในนุ่มแล้วก็ไม่อมน้ำมัน
อ่าโอ้โหอันนี้คือเมนูที่ทุกคนมาต้องสั่งเลยนะคะอันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตอันนี้ทานกับน้ำยำ
นี่นะหนูทานรวมเลยใช่ คือนอกจากทอดแล้วไม่อมแบบไม่อมน้ำมันแล้วน้ำยำก็ต้องเด็ดนะโอ้โหเป็นไง่ครับคุณ
ใช
อร่อยจริง น้ำยำอ่ะ
ดี
มันลงตัวพอดีเลยอ่ะถ้าไม่ใช่ร้านนี้
ใช่ เอาเมนูต่อไปคุณกิฟต์ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นสาคูไส้หมูอัญชันค่ะ
ค่ะ
ที่ทุกโต๊ะมาต้องสั่ง
ดีเนาะ ไส้ดีมากพี่ ลงตัว
เคี้ยวแล้วมันละมุนแล้วก็ขอบอกว่าตัวสาคูไม่เหนียว
ค่ะอ่ะตอนนี้ขอ คั่วคอด้วยน้ำอัญชันก่อนค่ะอันนี้อัญชันมะนาว
ค่ะ อัญชันกาแล็กซี่ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นอัญชันมะนาวมันจะน่าเบื่อเกินไป เราก็เลยเติม
อ่ะ
glitter ถ้าคนๆก็จะมีค้วามแบบวิ้งวับ
โอ โอ้ด้านล่าง
ค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นใบเตยด้วย
พี่ไก่ตบท้ายด้วยน้ำให้สดชื่นมาก
ยังไม่ตกท้ายเลยอ่ะ
เปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะ
ฉันยังไม่ได้กิน
ยัง
มาก
ไอ้นี่เลยฉันอยากมีฉันอยาก
มีอีกหลายเมนู
อีกหลายเมนู
ทำไมเส้นมันสีม่วงขนาดนี้
อร่อยมาก และเมนูต่อไปเลยที่คุณกิฟต์อยากแนะนำค่ะ
ค่ะ ยำเส้นแก้วอัญชันค่ะ
น้ำยำเนี่ยคนละเรื่อง
ใช่ทำไม่เหมือนกัน
คนละรสชาติเลยอันนี้จะออกจัดจ้านกว่านิดนึง
อ้าว
จะมีความปี๊ดขึ้นมาฉันกินแล้วอ้าวอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม ยำเส้นแก้วเมนูต่อไปครับคุณกิฟต์ค่ะ
หมูกรอบคั่วน้ำปลาค่ะ
หมูกรอบคั่วน้ำปลานะครับพี่
ค่ะ
อ่ะ
ไก่นี่
เฮ้ย
สวยนะ
มันไม่ใช่น้ำปลาธรรมดาใช่ไหมคุณ
ธรรมดา มีการแบบนำไป
เอ อ
ค่ะทำเป็นแบบเหมือนซอสคาราเมล
ไอ้นี้ก่อนนะคะ ค่ะ
มันคาราเมลเลยนะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
น้ำปลาเนี่ยคุณ
ค่ะ
หมูกรอบดีมาก นะคะมีความจุยซี่ด้วยนะพี่ไก่แล้วน้ำนั้นน้ำนี่ถือว่าอย่างดีเลยจะมีความเค็มปลาแรมแล้วก็จะมีความหวานด้วย
อืม อืม
สุดท้ายแล้วเมนูที่อยู่บนโต๊ะค่ะ
ค่ะ ไข่พะโล้แก้มหมูค่ะ
ไข่พะโล้แก้มหมูเป็นส่วนของแก้มหมูด้วย
ค่ะใช่ เพราะว่า เราไม่อยากใช้หมูสามชั้น เพราะมันจะมันน่ะค่ะ ก็เลยเลือกเป็นแก้มหมูมาตุ๋นค่ะ
ค่ะ
เป็นส่วนที่หายากของหมู
โอ้โห
ค่ะ
อืม
น้ำพะโล้ดีดีพี่ไก่น้ำพะโล้ดีมาก อือหืออร่อย
อร่อย ลงตัวดีค่ะ
แล้วก็ดูรู้เลยว่าตุ๋นมาแบบใช้เวลานะคะ
ไข่เนี่ยคือกำลังดีไม่ไม่เหนียวจนเกินไป
ค่ะ
มันมีความกรอบพอดีพอดีเราต้องมอบป้ายการันตีให้กับร้านอัญชันเลยค่ะ
อ่า ค่ะ
แล้วมอบด้วยความเต็มใจมากๆเลยนะคะเพราะอร่อยมากค่ะ
เพราะอร่อยมากคุณกิฟต์เชิญตรงกลางเลยค่ะ
รายการอลหม่านจานใหม่เด็ดขอมอบป้ายการันตียืนยันความอร่อย
อลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ ที่ร้านอัญชันค่ะ
อัญชันครับ
กลับมาแล้ว
<laughs> อันอย่างนี้ดีกว่าเราก็มาเชิญชวน แฟนๆทางบ้าน
ค่ะ
ว่าถ้าเผื่อคุณมีร้านไหนที่อร่อยหรือร้านไหนที่คุณรู้จักหรือเป็นร้านของพี่น้องญาติคุณเอง
ของคุณเองก็ได้นะจ้ะ
บอกเรามาแล้วเราจะแต่งตัวมากินค่ะ
นะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะ ที่เพจของเรานี่แหละค่ะ เพจอลหม่านจานใหม่เด็ดนะคะ แจ้งมาได้เลยค่ะ เพราะคนนี้พร้อมที่จะ
พร้อมไปตัวไปกินตลอดค่ะ
แต่งตัวไปกินค่ะนะคะ หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วคุณ
แต่เราจะกลับมาเจอกันแบบนี้ได้ทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะ เวลา แปดโมงสิบห้า
แปดจุดสิบห้านาทีทางช่องสามกดสามสามค่ะวันนี้รายการอลหม่านจานใหม่เด็ดขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
น นะ สวัสดีค่ะ
ก็ฉันน่ารักมาแมน
ดิฉันจะบอกว่าดิฉันไม่รู้จักเพลงก็ไม่ได้ซะทีเดียว
ทำไมครับ
ดิฉันก็เป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอให้เขาด้วย
เอาจริงเหรอ
ฉันเป็นนางเอก
ไม่เห็นอีธงได้ไหม
ไม่เห็นก็ไม่เสียเที่ยวมันมาแล้วดาราชื่อดังด้วย
อุ้ยตอแหลมากเลยพิธีกรน่ะ
โอ้ยไม่นึกไม่ฝันนะ มาเปิดร้านอาหารตามสั่งอร่อยตามจิน
ว่ายังไงคะ
อร่อย
ดีไหม เด็ดไหม ไม่เสียหน้านะ
ไม่เสียหน้า
ไม่เสียหน้า ไม่เสียหน้า
ใช่รอดตายเว้ย